เอาละครับผมกราบสวัสดีฮะวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Go Home Annie นะฮะซึ่งเป็นเกมที่ผมไปเจอมาในหน้าของ Steam แล้วก็ยังมีตัว demo อยู่นะเกมนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์เอาง่ายๆเลยเกี่ยวกับ SCP ฮะมาพูดแค่นี้ก็น่าสนใจใช่ไหมแต่กูค่อนข้างที่จะเอ่อกังวลนิดนึงเรื่องของเกมที่มันจะ lag หรือเปล่าเพราะว่าไอ้ที่ตอนกูเล่นเนี่ยมันไม่ lag ด้วยแต่พอคลิปออกมาแม่งกากหมาชิบหายเลยตั้งแต่ไอ้เกม Chicken Feed แล้วฮะ ปีรันฉันรักเธอ เฮ้ย เฮ้ย มึงยังจะพังมาอีกเหรอ กูไม่มีอะไรให้วิ่งเลยเนี่ย โอ้ my god ลงไป ลง ลง โอ้โห คือตอนเล่นแม่งแบบไม่ lag แต่พอมานั่งตัดแล้วมันคือเหี้ยเลยว่าทำไมเกมมัน lag จังเลย โอเคฮะ แต่อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหามากเนาะ เพราะว่าเกมมันไม่น่าจะอะไรขนาดนั้นหรอก มีดี มี ดี อาร์ เอส ด้วยหรอ ได้เลย เปิดเลยเต็มที่เลยแล้วก็อ่ะ ชีวิตเอาสุดเลยกันถ้ามี ดี อาร์ เอส อย่างเงี้ย น่าจะพอช่วยได้เหรอมั้งคิดว่านะ มอเตอร์เบอร์ปิดไปเลย motion blur ดิ โอเค เพราะงั้นเราไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ เราไปกันดีกว่า ในตัวของ Go Home Annie มันเกี่ยวกับตัวของ SCP ยังไง แล้วก็ไปดูกันเลยปะ Let's go bro ภาพนี่ไม่ใช่เล่นเลยทำไมเสียงไม่มี อ๋อบอเสียงเกินเย็ดเคมึงจะเล่นกูอีกปะเนี่ยภาพมันเดือดจังวะแล้วกูใจนั้นว่ากูปิด motion blur ทำไมมันยังเบลออยู่เลยว่าจะเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ปกติดีนี่หว่าไอ้เหี้ยกูหลอนเบงเป็นพวงมาลัยมันหมุนไปหมุนมาที่มือยังอยู่อยู่ยังอยู่ที่ที่อ่ะหมุนเร็วมากนะโอ้โหถ้าเกี่ยวกับ SCP ดีกะว้าว ภาพ เชี่ยสวยจริง แต่ก็ <laughs> โอ้โห ถ้าผีมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย ไม่ว่าคนล็อกประตูจากด้านในว่าแต่เฮลอะไรอะต้องหาอะไรมาตัดมันมีเทป โอ้โห ไม่ใช้มือฉีกไม่ได้หรอกูใช้มือฉีกกันนะเนี่ยนี่ฮะ กด Q เพื่อยกของไปได้ หา โอ้ my god flip over ได้ฮะ อ๋อ ฮะ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ลูกเล่น คัตเตอร์ take โอ้โห แม่ สนุกละงานนี้ไปเปิดกันดีกว่าใช้คัตเตอร์ในการเปิด มันมีอะไรอะกล้องเหรอ ว้าว แล้วกูจะเอากล้องไปทำไม โอ้ไปถ่ายหมาไว้ หมาเราดิ อ๋อ เราถ่ายหมาไว้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ โจรเหรอ มันถือแฉลงหรือมันคือพ่อหนุ่ม อืม นี่มันคนล็อกจากข้างใน แล้วมันจะ แล้วใครมันถือแฉลงนี่จะแฉะหัวหมากูวะเนี่ย เฮ้ย นั่นนั่นนั่นเอากล้อง ทำไมกล้องเรามันมันเห็นแต่ ไอ้นี่ไม่เห็น หมามัน อะไรอยู่วะ โอ้ย ไอ้เหี้ยหมา ว้าว มึงใช้มึงใช้โครบาร์ในการ เขาะหนังหมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ต้องใช้กล้องในการนี่หว่าคือตอนแรก มันจะมันจะไม่มีอะไรจุดตรงที่เราดูเว้ยแต่ว่ามันจะโผล่จากกล้องแล้วต้องใช้กล้องในการซูมมันถึงจะโผล่มา My God เป็นเวลาขี้แตกแล้วทุกคน เกมนี้แหละของจริงกูบอกเลย ใช้แฉลงในการแงะเหรอ มึงแงะเข้าจากด้านนี้ทำไมไม่แงะหน้าประตูวะ เอ้ย เลื่อยมาเลยเคนซอแมนฉันไม่คิดว่าฉันจะเอามันไปทำอะไรได้แล้วเนี่ยนะเอ้ยถือไว้ก่อนก็ดีนะเมื่อกี้ปืน โอ้เย่ อ้าวฉันจะไม่จับมันแน่เอ้า เมื่อเมื่อเห็นหมาไว้นอกบ้านมันเป็นอะไรวะเนี่ย แล้วเสียงอะไรทำไม โอ้ยอย่าอย่าอย่า มึงจะบ้าเหรอจะปิดไฟทำไม มีรหัสห้าหกเก้าหก อืม ต้องใช้ต้องดูจากกล้องฮะเผื่อจะมีเจออะไรแปลกๆ จากอะไรวะ ที่อะไรเนี่ยน้ำไหล หรอ อ๋อพัดลม ผมคิดว่าจะมีอะไรอยู่ข้างหลังตรงนั้นมันถึงจะได้เสียงดังขนาดนี้ เพราะงั้นต้องหาอะไรมา โอ้เสียงมันวังเวงมากเลยอะ ต้องหาอะไรมาแงะแน่นอน แต่ว่ามันคืออะไรกันล่ะ ผมว่าคุณต้องปิดไฟได้เลยอ่ะอ๋อกูไม่ปิดได้ไหม <laughs> กูไม่ปิดได้ไหม มันเกินไป มีโจรชั่วตัวหนึ่งมันอยู่ในบ้านกูเนี่ยกูว่าหมากูเละขนาดนั้นอะ แล้วทำไมผมเออเจ้า แต่ทำไมผมสูงต้องเอ้ยเฮ้ย เอ้ยโหลดผีโหลดผีนั่นนั่นไม่ไม่ไม่กังเขียน โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยโหลดผี โอ้ย โอ้ยแหลกไม่หยุดแหลกไม่หยุด ว่ากูไม่รอดเอ้ยอะไรอะไร อ้าวผลไม้ปลอม โอ้ ต้องดูจากกล้องด้วยอะบางทีมันจะถึงจะมีอีเวนต์ใน trigger ขึ้นมาเว้ย แล้วโอ้โหอะไรเนี่ยคือสัญญาณไม่มี มีรหัสอีกแล้วฮะศูนย์ห้าศูนย์ ธรรมดาเอ้ยอะไรอะ อ่ารูปปั้นลิง รูปปั้นลิงที่มีข้อความเขียนอยู่ to the โอ้โหกวาดไม่ออกเลยภาษามันยากมากไม่ใช่ภาษาดิฟอนต์มัน เปรตมาก โค้ดตรงก่อนหน้านี้มันก็มีไปแล้วหนึ่งเนาะ กำลังพยายาม ดูจากกล้องอยู่ฮะอาจจะมีอะไรโผล่มาก็ได้ในกล้องอะนะ อันนี้ ว้าว หัวแกะนี่นาใช่ไหม แรมฮีทปิดเถอะ มันไม่เย็น เมื่อกี้มันโหลดผีอ่ะกูโดนแน่เลย มันล็อกว่ะ เออ ต้องเผชิญกับความจริงที่ ไม่อยากจะปิดเลยอะ แล้วเมื่อกี้บอกว่าเปิด โอ เค เอฟ เพื่อแฟลชได้ แฟลช เฮ้ยเมื่อกี้อ๋อเสียงมันดังโอ้ เทป โอ้วิดีโอเทปเอ้ย ฮะห้องน้ำ ห้องน้ำแล้วก็กรอบรูป แล้วก็ หาดอกไม้ โอ้ย ขอเปิดไฟก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เมื่อกี้มีห้องน้ำกรอบรูปกระถางดอกไม้แล้วก็ในห้องน้ำเหมือนจะมีเปรตอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่อ๋อเราดูเทป เราดูเทปในกล้องนี้ อืมสะดวกสบาย เอ้ย อ๋อนี่นี่รูปอ้าว เดี๋ยวนะผมต้องดูเทปใหม่ปะเนี่ยเพราะว่ารูปเหมือนกับว่ามัน ยังไงอะเฮ้ยอ๋อ ต้องดูจากกล้อง นี่ประตู อันนี้ประตูอยู่ตรงนี้ อ๋ออ้าว มีอะไรบางอย่างแปลกๆว่ากูพลาดแล้วล่ะกูต้องดูคลิปแน่นอนอ่ะอันเปิดใหม่อีกรอบแล้วกัน ดู ล็อกไฟนอลอ๋อไม่ใช่อันนี้อันนี้ ดู โอ้ยเย่ รูปตรงนี้โอเคปิดทาง เอ๊ะ แล้วก็อันนี้ตรงกลางดำ โอ้ my god กูไม่ อ่ามาแล้ว ความจริง ใครเมนมาหรือเปล่าครับเฮ้ยตอนแรกมันมีศพไม่ใช่หรอ โอเคตรงนี้มีอันนี้ให้ให้อยู่แกแล้วก็เทปอีกอันนึง คือต้องหมุนดูด้วยนะเก็บ มีเอ่อ ว้าวว้าวว้าว อืม เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูอ่ะแป๊บนึงขอไม่ก่อน อ้าวใครปิดประตูกูเนี่ย What the fuck is that shit ขอดูเทปใหม่ก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ มีตรงแขนเนื้อมีกอง มีตรงประตู สามรูปฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ย ก็ไม่ใช่แล้ว ตอนแรกนึกว่าเป็นเป็นฆาตกรนะสักอย่างหนึ่งอันนี้มัน เป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย เราเป็นนักสืบแบบไอ้นี่อ๋อ มีตกน้ำด้วยเหรอ โอเคก็ต้องมองทางดีๆ มันเป็นแบบนักสืบการเวลา <laughs> นักสืบการเวลาแต่ว่านี่จะย้อนดูอดีตจากการใช้กล้องพิเศษของเราได้โคตรเท่ อีกอันหนึ่งอะ มีตรงคอมฮะเล่นดูมอยู่เหรอ แล้วอะไร คน คนอะไรวะเนี่ย กำลังกลัวอะไรอยู่ที่อย่างหนึ่งฮะ วัด อย่างอื่นเลยคือมันจะมีตรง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 แขวนตรงแขวนเนื้อเหรอ แต่ไอ้ที่ผมเห็นมามันไม่ใช่มันจะเป็นเนื้อแล้วมันจะเป็นสายทุกอย่างหนึ่งซะมากกว่า ก็ต้องไปดูฮะ ไม่มีหายหรอกใช่ไหม เนี่ย ผมว่าผมต้องใช้กล้องในการดูแล้วอะ นี่นี่ประตูประตูตรงนี้โอเคดู ว้าว what the hell ขอดูใหม่อีกรอบนึงก่อนฮะ เพื่อความชัวร์จะได้ไม่ไม่พลาดเลยต้องแขวนเนื้อ ตรงกอง ต้อง trigger event พวกนี้มันครบใช่ไหม กอง อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ อ๋อตุ๊กตาหมี อ้าวเปลี่ยนสีเหรอ นี่แล้วก็แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งตรงแขวนแต่ตอนนี้มันมันมันอ้าวไม่ใช่เหรอ วัด เออแล้วได้กุญแจเมื่อกี้มาก็ไปเปิดห้องกันสักห้องหนึ่ง ไม่ใช่ เอ่อตรงไหนที่มันล็อกนะอ่าฮ่าอ่าเช็ดบรนี่เลยไม่ใช่ มันก็ว่าจะมีคนมาเล่นเกมบนนี้นั่นแหละก็เออจะหาเกมอ่าโหลดผีโหลดผีแน่นอน โอเคเทปไม่ใช่ดีกว่าอันนี้มันเกมนี่ เก็บมา แล้วก็นาฬิกาตรงนี้ตรงนี้เหมือนจะมีคนนี่ไงอีหนู หนูหรือใครเนี่ย อ้าว อ้าว ไม่ได้ ต้องมาเปิดเกมก่อนเหรอ อ๋อต้องมาจัดนาฬิกาให้ตรงแน่เลยกูว่า เกิล เกิล มีอ่าเปิดเกมอยู่ อ๋อต้องไปเปิดเกมก่อนแล้วค่อยเดินมานาฬิกาอยู่ตรงสิบเอ็ดนาฬิกา โอเคครับอันนี้มีสองอย่างที่ต้อง trigger เนาะ เอ่อประมาณนี้ ไม่สิบเอ็ดครึ่งก็สิบครึ่งฮะ ลองดูแล้วกัน เปิดเกมดูหมด เป็นเกมสติ๊กไม่ใช่ซิกบริกแล้วก็ห้าร้อย in one อันนี้ไม่ใช่แน่นอนเชี่ยเอ้ย เกมหาอะไรเนี่ย โอเค ห้าร้อย in one ไป เอ้ยอ้าวโอ้ย อันนี้ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ กูหยิบเกมผิดเหรอ ว่าใช่แน่เลยกูหยิบเกมผิด ต้องมาหาแผ่นเกมด้วยเหรอเนี่ย โอเค แผ่นดิส มันต้องเปิดเพลงไหมอะ ต้องเปิดเพลงไหม ไม่ใช่ เอามาหน่อยก็ดีนะ ว่าไฟจากกล้องมันไม่น่าจะ อ๋อ ต้องเรียนแผ่นดิสด้วยเหรอ ถ้ากูยังหาเกมไม่เจอเอานี่ไง ว่านี่แหละกูว่านี่แหละ แอนเทดเฟด ต้องดูอีกรอบหนึ่งฮะ แต่ผมกังวลที่สุดก็คือนาฬิกาแหละมันอาจจะไม่ตรงเว้ย ก็มีเกมวางอยู่ด้วย หรือว่ามัน เอ่อ เพลงเป็นอันไหนวะน่ะ อ๋อ กูต้องฟังเพลงด้วย มันเป็นเต็ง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 อ่ะ เกมนี้ใช่ อ๋อ มาฟังเพลงก่อนเลย มันเป็นเต็ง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  ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ รู้เลย อ่า อันนี้ มา นี่เวลา trigger ฮะ เออ ไอ
No!
ไม่
Not here.
ไม่ใช่ที่นี่เนี่ยอ๋อ
Leave!
ออกไป
Leave me alone!
ปล่อยฉันออกไปนะ ปล่อยฉันอยู่คนเดียว โอ้ อัพ ออกจากบ้าน อ้อ เสียงเหี้ยอะไร โอ้ย กูตกใจไอ้เปรต ให้มันล้อกันแล้ววะ โอเคเราไปจากบ้านแล้ว เอาว่าคุณโดนแฉลงทุบหัวใช่ไหม ไปไปไปขับรถหนีไปเลยจะไปไหนก็ไป อ้อ เชี่ยมาแล้วว่ะ SCP มันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย มันมีผี SCP
Class D Subordinate three five four six, please approach the intercom.
Class D Subordination สามศูนย์หก ได้โปรดเข้ามารายงานตัวด้วย
Ah, crap.
โอ้ โทษทีนะฉันลืมไป
Sorry, I forgot we gave you amnestics.
แล้ว อะไรวะเนี่ย
Hello, D Class three five four six.
ฮะ เดี๋ยว
You work here. This is the S C P Replication Division. We make replicas of anomalous objects and paranormal events here. I am the site coordinator.
อ๋อเป็น สถานีจำลอง
You've run through this scenario over one hundred times. We gave you some forgetting pills called amnestics this time.
อ๋อ เอ่อ มันบอกว่าเราทำประมาณ นี้มาเป็นร้อยรอบแล้ว
We thought it would maybe change the outcome of the test.
แต่ ว่าเราให้ยาที่ลบลบ ความทรงจำของคุณ
We also put a bunch of S C Ps in the house just to see what would happen.
เราออกฮะ
S C Ps are those anomalous objects with the numbers on them.
มันมี SCP อยู่ใน บ้านนั้นด้วย
Hmm? Nothing special happened.
แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะ
Please come to the middle of this hangar.
ได้ปวดเข้ามาตรงกลางด้วยแล้วก็
There's a control panel on a raised platform. Next to it is an intercom.
What the hell ในบ้านหลังนั้นมี SCP อยู่ด้วยครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าว่าเป็น SCP อะไรนะ แล้วก็เราเป็น Class D หรอ ที่โดนจับมาทดลองเป็นได้ร้อยรอบ แต่ว่าโดนยาลบความทรงจำเฉย นี่
The intercom in the middle of the hangar. It's on the raised platform next to the control panel.
ตรงไหน อ่า เฮ้ยนะพี่ผมเพิ่งทำงาน ผมเพิ่งทำงาน ให้กดตรงไหนหรือว่าให้ซูมดูอะไร อ๋อตรงนี้
S C P R nine two three seven Reenactment Test one seven nine completed by Class D subordinate number three five four six.
S C P เก้า สองสามเจ็ด
Request restoration of reenactment scene by cleanup crew. Props crew, prepare dog one seventy for camera treatment.
S C P เก้าสองสาม เจ็ดคือตัวอะไรวะ ส่วน S C P หนึ่งเจ็ดแปด คือหมาเหรอ หรือว่า S C P หนึ่งเจ็ดแปด คือกล้องที่เราถือตอนนี้ นี่ฉันเพิ่งฆ่าหมาไปเหรอ หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเค
Not at all.
ไม่
That dog was destined for that event.
หมานั่นมันก็เป็นแค่เหตุการณ์หนึ่งที่มันเป็นเหตุการณ์จำลองอะนะ
Fortunately, we copy the real-life events that transpired as closely as possible.
มัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตจริงหรอก นะ โอ
Hence, the mutilation through a quick questionnaire.
้ ไม่ว่าจะไม่สนใจก็ได้นะ แล้วก็ไปเอ่อไอ้เอาบอยูดิจิทัลคำถามแรกเลยนะ
House.
ตอนที่คุณกลับมาจากมิติในห้องน้ำเนี่ย คุณเจออะไรในกล้องหรือเปล่า อ่า ตัวอันแรกมันคืออะไรวะ อเวนชาโดโอเชียน โอ้ มันถามแล้วว่าเราเจออะไรในห้องน้ำหรือเปล่า ก็คือเราเจอเป็นมิติอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีน้ำสีดำอยู่ก็อันนี้เลยฮะ โอเค
Uh-huh.
อ่า ใช่ ใช่ใช่
Yeah, the ocean you found.
คุณเจอทะเลใช่ไหมล่ะ อือฮึ แล้วก็มันมีเทปที่มันเกี่ยวกับผู้หญิงตัวเล็กอยู่อ่ะ โอเค อันนี้ไป เยี่ยมเลย
Great. And when you reach the attic and set everything up like in the video,
แล้วตอนที่คุณ อ่า
what happened?
ดูแล้วคุณ อ่า ประมาณว่าประกอบคลิปทุกอย่างให้มันเหมือนกับกล้อง ไม่ใช่ใช่ ประกอบทุกอย่างให้มันเหมือนกับคลิปที่เราเห็นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ เอ่อ ผู้หญิงบอกว่าให้ฉันเนี่ย ออกไป <laughs> เธอบอกกับฉันว่าช่างหัวมึงเสียว่าแล้วก็หายไป เธอ เอ่อ ไปเสียที่จะกลับเข้าไปเหรอ ถ้างั้นก็เอ่อทิ้งของที่คุณเจอตรงหน้าประตูซะ เราจะไปทดลองกันต่อ ผมจะต้องไปตรงนั้นว่ะ แต่ก่อนจะออกไปต้องทิ้งของไว้ก่อนนะ มันบอกอะนะ โอเค ไม่นะ คาเมล่าของฉัน หมดใช่ไหมเนี่ย อ๋อ หมดเลย ออกฮะ เราเป็นหนูทดลองเป็น Class D หรอ แต่ทำไมเขาดู ปฏิบัติกับเราดูค่อนข้างจะดีเนี่ยนะ โอเค ดีคลาสหมายเลขสามห้าสี่หก กลับเข้าไปในห้องได้แล้ว เราเป็น Class D หมายเลขสามห้าสี่หก อันนี้เป็นทำการชำระล้างตัวฮะ ขอบคุณสำหรับการทดสอบรอบที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าของคุณ นี่เราเป็นลูปที่เข้ามาทดลองกับห้องนี้เป็นเจ็ดร้อยกว่ารอบแล้ววะเนี่ย ไม่ใช่เจ็ดร้อยนะ ร้อยเจ็ดสิบกว่ารอบ โอเค การที่ของคุณวันนี้เป็น SCP R สามห้าสี่
Much about your life. Your memories will start coming back at some point. There was a bit of a mix-up with the amnestics dosage. Maybe it's better you not remember your life anyway. Oh, decontamination done.
เมื่อกี้เราทดลองกับตัวอะไรไปวะ
Happy testing.
แต่คราวนี้เหมือนเกิดเป็น SCP R ที่อย่างหนึ่งว้าว อันนี้เป็น SCP Site ที่มันจะเกี่ยวกับพวกสิ่งของหมดเลยปะแบบคือมันแยกกันปะไอ้พวกที่แบบ SCP พวกตัวเปรตที่อย่างหนึ่งกับพวก SCP สิ่งของอะสวัสดีครับ
Greetings, D-Class.
สวัสดีพลเอ่อเจ้าหนูนี่ครับแล้วคุณเป็นใครอะ
Oh, right. They gave you amnestics.
โอ้ใช่นี่นา คุณ
I'm John,
เขาให้ ยาคุณนี่นะ
former M T F soldier, dishonorably discharged,
ผมคือจอห์นนะ จาก เอ็ม เอฟ ที Soldier โอเคฮะ
demoted into standing in front of doors leading to highly dangerous S C P.
ปีไซส์ห้ามเข้าไปแล้วกูเข้าไปได้เหรอ อ๋อไม่น่าได้ อันนี้เป็น SCP ถ้ำได้เลยที่มันจะมีตัวที่อย่างหนึ่งนั้นใช่ไหมเป็นที่ใช้แมลง อันนี้เป็นตัวอะไรวะเนี่ย SCP อะไรอะ SCP R เก้าหนึ่งสี่ อ่า SCP อะไรนะครับพี่ขออ่าชื่ออีกทีนี้สามห้าสี่ SCP R สามห้าสี่ถังน้ำ What the fuck Oh hell no อ้าวออกไปจากที่นี่อ้าวอ้าวโอ้โอ้โอ้ขอบคุณที่เล่นตัว demo ภาพสวยจริง <laughs> ภาพสวย แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยผมพอแปลได้อยู่มันเราเป็น SCP ตัวทดลองกันเลยครับเป็น Class D เนาะที่มาทดลอง SCP สักอย่างนั้นทำไมตอนท้ายมันคืออะไรวะ เราถูกจับไปทดลองกับ SCP R สามห้าสี่ แล้วก็อะไรนะฮะตามสภาพเลยไทยนี้มึงก็ไม่รอดแล้วโดนในเปรตนั่นแดกหมดแน่นอนจบไปแล้วครับสำหรับเกมของ Go Home Annie ซึ่งมึงไม่น่าจะโอเคแหละ Annie <laughs> Andy Annie are you okay เฮ้ยจบไปแล้วฮะ ก็ถือว่าเป็นเกม SCP ที่ภาพสวยใช้ได้ แล้วก็การเล่าเรื่องเนี่ย มันยังสั้นอยู่อะเพราะว่าเป็นตัว demo ไงผมเลยไม่ได้รู้สึกอะไรมากฮะก็สำหรับคนที่อยากลองเล่นดูก็ Link ใต้คลิปเลย ไปเสพภาพกันได้เนาะแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.